เอาข้าวมาแล้วได้เวลากินข้าวแล้วน้อง <laughs> อร่อยด้วยนะเนี่ย โอ้ เฮ้ย หายไปไหนวะ สวยแล้วกู เฮ้ยพี่เบิ้ม พี่เบิ้ม พี่เบิ้มอะไร ผู้หญิงหายไปแล้วพี่
สวยนะ
เฮ้ยรีบหาแล้วหายทั่วแล้ว
ฉันอยู่นี่
เฮ้ย เฮ้ยหนีแล้ว
ไอ้พวกตาขาวถ้าแน่จริงเนี่ยก็อย่าหนีสิ
ทำอะไรอยู่เหรอ คุณตำรวจคนสวย
สารวัตร
ฉันไม่ใช่สารวัตรของแก
แกเป็นใครกันแน่
ลองเดาดูสิ
เชิดผาดำ แกใช่ไหมที่เป็นคนฆ่ากำนันสอน
วางขวดลงเดี๋ยวนี้
ทำไมล่ะ อยู่ยงคงกระพันอย่างแก ต้องกลัวไอ้นี่ด้วยเหรอ เดี๋ยวก็รู้ ว่าจะทนไฟได้หรือเปล่า ไป ไป
ข้าเตือนเจ้าแล้วไงว่าอย่าวอนหาเรื่องเจ็บตัว
เป็นนางสิงสวนทางเถื่อนฝ่าความเลวร้ายล้างบางหัวคนโชดไม่ว่า